โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TEE SEE Channel นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำ2วิธีการใช้งานของแอปพลิเคชัน GG Mouse Pro นะครับหัวข้อที่ 1 จะเป็น Reset ปุ่มนะครับขณะที่เราใช้งานนะครับสำหรับคนที่ใช้งานแล้วไม่ต้องการปุ่มนั้นนะครับหรือต้องการ Reset ใหม่เพื่อจะตั้งค่าใหม่นะครับมันจะสามารถทำได้โดยวิธีไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในวิดีโอนี้กัน แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งจะเป็นปิดแอปหลังใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับเราไม่อยากใช้เราจะปิดเราจะทำยังไงนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ activate ก่อนนะครับก็ในส่วนนี้ผมจะใช้เมาส์คีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธทั้งหมดนะครับในส่วนของเมาส์มันไม่ได้มีการส่งสัญญาณ แล้วก็รับสัญญาณในตัวนะผมจำเป็นต้องใช้ USB นะครับเป็นตัวรับสัญญาณเพื่อเสียบเข้ากับโทรศัพท์แทนนะครับก็สำหรับใครที่เป็นเมาส์ที่ส่งสัญญาณได้เลย โดยไม่ต้องใช้ตัวรับนะครับที่เป็น USB ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ในส่วนนี้นะครับเมาส์ผมมันจำเป็นต้องใช้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะต่อกับอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นมือถือตัวนี้ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ลองคลิกเมาส์ดูนะครับ ก็จะเกิดเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ แบบนี้ต่อไปไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ไปที่ app GG Mouse Pro ได้เลย พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะที่เราต้องเปิดใช้งานนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นเพื่ออนุญาตนะ ผมก็จะกดอนุญาตไปก่อนนะครับ มันก็จะมีตรวจสอบหน้าต่างลอยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเปิดทับ app อื่นนะครับ ก็เลื่อนลงหาแอปพลิเคชัน GG Mouse Pro นะครับ เจอแล้วก็ทำการเปิดได้เลย เปิดเสร็จแล้ว back กลับนะครับ back กลับเสร็จกดเสร็จสิ้นนะครับ ทุกอย่างจะเป็นสีเขียว โอเค จบไป 1 หัวข้อนะครับ ต่อไปจะเป็นหัวข้อการ activate นะครับ ก็จะไปที่เปิดใช้งานนะครับ กดเปิดเข้าไป พอมาถึงตรงนี้ให้เรากดยกเลิกนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครเป็นสีเขียวนะครับ คุณกดคลิกเพื่อยกเลิกการจับคู่นะครับ มันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปจับคู่ใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตั้งแต่หัวข้อที่ 1 กันเลยนะครับเขาบอกว่าไปเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ ก็กดคลิกไปได้เลย เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้เขาจะบอกว่าคุณต้องการตัวช่วยไหมนะครับ มันจะเป็นวิธีการทำนะครับ ถ้าเรากดตกลงมันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บนะ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ ผมจะกดออกไปเลยนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ เสร็จแล้วไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะ กดที่เวอร์ชัน MIUI นะครับสำหรับแบรนด์ของ Xiaomi สำหรับแบรนด์อื่นก็จะเป็นหมายเลขบิลนะครับ มันจะเขียนคำว่าหมายเลขบิลนะครับ เราก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้ จนกว่ามันจะขึ้นเป็นโหมดนักพัฒนาแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดกลับ กดกลับเสร็จแล้วก็ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นคำว่าโหมดนักพัฒนาอยู่กดเข้าไป ตอนนี้ก็ทำการเปิดโหมดนักพัฒนาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เรากดกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะ เสร็จแล้วไปที่การเปิดใช้งานนะครับพอมาถึงหน้านี้มันจะเป็นคู่มือเหมือนเดิมนะครับ เราก็กดยกเลิกไปนะครับ หัวข้อแรกเปิดไปแล้วนะครับ ต่อไปไปที่หัวข้อที่2นะ กดเปิดได้เลย เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ไปที่ การแก้ไขจุดบกพร่อง USB นะครับ กดเปิด เสร็จแล้วรอจนกว่าตัวเลขจะนับเสร็จนะครับ จากนั้นก็กดตกลงตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วให้เรากด back กลับไปเลยนะครับ ตอนนี้ในส่วนของการจับคู่นะครับ มันได้จับคู่กันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าผมเคยจับคู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยนะ ก็กดจับคู่ตามหัวข้อไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อเสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังดูว่ามันไม่มีตัวเลขนะครับ หรือจับคู่ไม่ได้นะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ซึ่งผมจะทำแฝงไว้เกือบทุกวิดีโอนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยสำหรับเกมที่ผมจะเอามาตั้งค่าเอามาเล่นนะครับ ก็จะเป็นเกม Freefire นะ กดเข้าไป ตอนนี้คีย์บอร์ดผมยังไม่ได้ต่อนะครับ ผมจะเปิดคีย์บอร์ดก่อนนะครับ คีย์บอร์ดจะเป็นคีย์บอร์ดแบบบลูทูธนะครับ กด on แล้วจะทำการเชื่อมต่อเลยนะครับ เนื่องจากว่าผมเคยเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ก็จะกดออกจากตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปที่โซนฟรีสไตล์นะครับ เราจะไปตั้งค่าที่โซนฟรีสไตล์ก่อนนะครับ โอเค พอถึงหน้านี้นะครับ มันจะมีไอคอนอยู่ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ปรับปุ่มนะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ปกติแล้วเกม Freefire จะถูกเซตค่าปุ่มมาให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปรับปุ่มหรือรีเซ็ตนะครับ ก็สามารถกดรีเซ็ตตรงนี้ได้ กดรีเซ็ตเสร็จนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับกลายเป็นเซตศูนย์ทั้งหมดนะครับ ปุ่มพวกนี้จะถูกตั้งไว้อยู่แล้วนะ ในส่วนของเกมอื่นถ้าเรากดรีเซ็ตนะครับ ปุ่มพวกนี้จะหายไป แต่ว่าของ Freefire นะ ทางผู้พัฒนาได้ทำการเซตปุ่มไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนเราก็แค่ไปกด 1 ครั้งนะครับ หรือกดกากบาทออกแบบนี้ จากนั้นเราก็ไปเพิ่มปุ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็กดเลข 4 นะครับ เอาไปแทนที่เดิม แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดคลิกเมาส์ออกข้างๆ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ต้องการทั้งหมดนะครับ ถ้าหากกดรีเซ็ตแล้วไม่หายก็ทำอย่างเมื่อกี้ก็คือกดที่ปุ่มแล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนนี้ตัวเมาส์นะครับ ก็กดลูกกลิ้งตรงกลางลงไปนะครับ จะกลายเป็นมุมมองของตัวละครนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเดินได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเมาส์บลูทูธนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดบลูทูธทั้งหมดนะครับ แค่มันมีตัวที่จะเป็นตัวต่อ USB เฉยๆเนื่องจากว่าเมาส์ตัวนี้มันไม่มีตัวรับสัญญาณรับส่งสัญญาณในตัวนะครับ มันส่งสัญญาณไปแล้วมันก็ต้องมีตัว USB รับนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการรีเซ็ตปุ่มนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ปืนกันก่อนนะครับ ลองยิงสักนิดนึง โอเค เลือกปืนนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ การรีเซ็ตปุ่มหรือการตั้งค่าปุ่มนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งค่าแล้วไม่พอใจนะครับ หรือไม่ต้องการเราก็สามารถ กดที่ไอคอนขึ้นมานะครับ ไปที่การปรับปุ่ม ปรับปุ่มเสร็จแล้วก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ แก้ไขเสร็จอย่าลืมกดบันทึกด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบนี้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เราก็แค่กดออกนะครับ แค่นั้นเอง เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราเลิกใช้งานนะ หลังจากที่เราเลิกใช้งานเนี่ย เราจะทำยังไงกับตัวแอปพลิเคชันดีนะครับ มันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมนะครับ ให้เราลูดข้างบนลงมานะฝั่งซ้ายนะครับ คุณจะมองเห็นการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปการแจ้งเตือนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับแล้วก็พับจอลงนะครับ แล้วก็ปัดทิ้ง เสร็จแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมไปที่โหมดนักพัฒนานะครับ ตรงนี้ กดเสร็จแล้วเราก็ไปปิดในส่วนของตัวที่เราเปิดไว้นะ ตัวที่เราเปิดไว้เราเปิดอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการแก้ไขจุดบกพร่อง USB นะครับ เหมือนเมื่อกี้การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายผมจะไม่ได้เปิดนะ แต่ว่าการจับคู่มันจับคู่ให้เลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ระบบอัปเดตใหม่ๆนะครับ ค่อนข้างจะเริ่มทำให้มันสะดวกมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำไม่ได้ก็ลองทำดูนะครับ ลองเปิดการแก้ไขจุดบกพร่อง USB ดูนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อได้แล้วไหมนะครับ จากนั้นในส่วนของโหมดนักพัฒนานะครับ ปิดด้วยก็ได้นะครับ ถ้าไม่ปิดก็ได้นะ เราจะเอาไปใช้งานต่อในส่วนอื่นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับผมผมจะปิดไปนะ แล้วกดกลับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน GG Mouse Pro นะครับ ก็พอกดปิดทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มใช้งานก็ไปเปิดโหมดนักพัฒนาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อนุญาตการรันทับหน้าจออีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของการกลับมา activate อีกรอบหนึ่งมันจะง่ายขึ้นนะ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันมันมีการเซฟข้อมูลไว้แล้วนะครับ ก็แอปพลิเคชันจะเป็นแอปฟรีนะครับ สามารถเพิ่มเกมได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเพิ่มได้นะครับ สามารถเพิ่มได้มากกว่า 1 เกมนะ ใช้เมาส์คีย์บอร์ดไร้สายหรือมีสายก็ได้นะครับ ถ้ามีสายก็จะเป็นพวกUSB Hub นะประมาณนี้ แต่ว่าแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ ไม่ต้องใช้ USB Hub นะครับ ไม่ต้องใช้สายอะไรให้ยุ่งยากนะ ก็ใช้ได้เลยนะครับแบบนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ